หนึ่งก็คือการอ่านโจทย์ไปแล้วทีเนี้ยก็ไปดูเฉลยเลยว่าอ่ะเฉลยเนี่ยตอบอันนี้เพราะอะไรแล้วก็ทำความเข้าใจจากเฉลยเอามีชีวะดีใจด้วยสำหรับคนที่ไม่ชอบชีวะนะคะ
โอ้เยอะมากๆเลยนะครับ
ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอาจารย์ใจดีมากๆใจดี
ใจดีจริงครับ
ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกเลยที่มีการสอบวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เรามีความโตมากขึ้นจัดการชีวิตตัวเองให้ได้ แล้วก็มีอิสระในการใช้ชีวิตด้วยอ่ะไหนพี่เฉินลองสักประโยคได้ไหมคะ จะสู้ชีวิตหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าพี่ก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเหมือนกัน สู้ต่อไปแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่ะจะต้องเป็นวิศวกรอะไรอย่างนี้
สวัสดีครับผมนายนิติพัฒน์เวชสาธาดาชื่อเฉินมาจากสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเขมกวีเมธีโสกุล ชื่อเล่นชื่อเมย์ มาจากสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ เกิดจากการแนะนำของแม่ค่ะ แม่เห็นว่าพี่เนี่ยมีความสามารถแล้วก็ความชอบทางด้านการประดิษฐ์คิดค้น แล้วก็พวกหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้ ก็เลยชวนมางาน KOSEN Open House เมื่อปีที่แล้วค่ะ พอได้มาก็รู้สึกประทับใจกับหลักสูตรที่ไม่เหมือนที่ไหนค่ะ เพราะว่าเป็นหลักสูตรวิศวกรรมโดยตรง ก็จะทำให้ได้เรียนในสิ่งที่ชอบได้เร็วขึ้นกว่าการที่เรียนสายสามัญ4 5 6 ไป แล้วก็ไปเข้ามหาวิทยาลัยในคณะที่ชอบค่ะ ซึ่งที่นี่ก็มีการเรียนที่ไม่เหมือนที่อื่นตรงที่มีการเรียนคาบวิชาปฏิบัติ มีการเรียนเป็นภาษาอังกฤษ มีวัฒนธรรมญี่ปุ่น แล้วก็มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ และการใช้ชีวิตของที่นี่ก็คือการอยู่หอพักนั่นเอง ก็จะช่วยให้เรามีความโตมากขึ้น จัดการชีวิตตัวเองให้ได้ แล้วก็มีอิสระในการใช้ชีวิตด้วย ก็เลยทำให้เหตุผลทั้งหมดเนี้ยทำให้พี่รู้สึกว่าที่นี่แหละใช่ที่สุดสำหรับพี่ค่ะ แล้วก็เหตุผลที่เลือกสาขาแมคคาทรอนิกส์ก็คือเนื่องจากพี่อะชอบทำอะไรประดิษฐ์คิดค้น ก็เลยรู้สึกว่าสาขานี้แหละตอบโจทย์ที่สุดค่ะ เพราะว่าพอได้เจอหุ่นยนต์แล้วก็อาจจะดู YouTube บ้างอะไรเงี้ยแบบไลน์ผลิตที่เป็น automation ก็แบบโหตาลุกวาวเลยสนใจมากๆค่ะ
สำหรับของพี่นะครับทำไมถึงอยากเข้ามาเรียนใน KOSEN นะครับเพราะว่าพี่เนี่ย ชอบคิดสิ่งใหม่ๆแล้วก็อยากแก้ปัญหารอบตัวอยากเรียนอะไรที่มีการปฏิบัติบ้างไม่ได้เรียนในห้องเรียนอย่างเดียว แล้วก็พี่คิดว่าเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นศูนย์กลางควบคุมเทคโนโลยีต่างๆในสมัยใหม่ แล้วก็โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย จะต้องใช้อยู่แล้วแน่นอนครับก็เลยทำให้พี่เลือกสาขาคอมพิวเตอร์ครับผม
ถึงแม้พวกเราจะอยู่กันคนละสาขานะคะ แต่ว่าจุดมุ่งหมายของเราก็เหมือนกันใช่ไหมคะพี่เฉิน
ใช่ครับ ถ้าอยากเป็นวิศวกรต้องมาเรียนที่นี่เลยนะครับ
ในการสอบรอบแรกนะคะ จะสอบรอบเดียวกับ MWIT นั่นเองเนาะ โดยจะมี 2 วิชาก็คือวิชาคณิตศาสตร์กับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งการเตรียมตัวของพี่เนี่ยเริ่มขึ้นตอนเปิดเทอมม.2 ค่ะ ก็คือการอ่านหนังสือสอบด้วยตัวเองนั่นเอง ซึ่งเทคนิคของการเตรียมสอบของพี่ก็คือการทำโจทย์รัวๆค่ะ เริ่มจากของวิชาคณิตศาสตร์เลยเนี่ยพี่ก็จะซื้อหนังสือโจทย์คณิตศาสตร์มาทำแล้วก็เริ่มทำรอบแรกเนี่ยก็จะใช้การทำแบบเน้นความเข้าใจ ก็คืออ่านเปิดไปอ่านโจทย์โอเคน่าจะทำแบบนี้ก็ลองทำดูก่อน แล้วถ้าสมมติทำได้ก็ดูเฉลยว่าโอเคถูกไหม ส่วนถ้าทำไม่ได้ก็ลองเปิดเฉลยดูว่าเขาใช้วิธีไหนในการทำนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสี่เล่มนี้ เป็นโจทย์ที่แยกสี่ part ของวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ พอทำโจทย์สี่เล่มนี้เสร็จแล้วก็ต่อด้วย3เล่มนี้ อันนี้จะเป็นโจทย์เล่มรวมที่ฝึกทำเรื่อยๆเหมือนกัน พอการทำรอบแรกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำรอบที่2ค่ะ ซึ่งรอบที่2เนี่ยจะเป็นการจับเวลาทำโจทย์ประมาณข้อละ3นาทีเพื่อเพิ่ม
อืม
speed ก็คือทำให้เราทำโจทย์ได้เร็วขึ้น แล้วก็มีความแม่นยำซึ่งบริหารจัดการเวลาที่ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะในการ สอบในห้องสอบ
หรือว่าน้องๆจะลองไปสอบสนามต่างๆก็ได้นะครับ
แล้วอย่างพี่เฉินสอบสนามอะไรมาบ้างคะ
ก็มีสอวนครับทีเด็ดแล้วก็ mock test ของสถาบันต่างๆนะครับก็การที่เราไปสอบเนี่ยทำให้ เราลดความตื่นเต้นในการไปสอบนะครับแล้วก็เราคุ้นชินกับสนามสอบมากขึ้นครับผม
ส่วนต่อมานะคะวิชาวิทยาศาสตร์ ก็จะแบ่งออกเป็น3 part ย่อยๆอีกทีก็คือฟิสิกส์เคมีชีวะ ซึ่งอย่างของฟิสิกส์เนี่ยก็จะทำคล้ายๆคณิตเลยก็คือเป็นซื้อหนังสือโจทย์มาทำก็คือเล่มนี้นั่นเอง
อ่า
ก็คือแนะนำให้เก็บเนื้อหาให้ครบก่อน เปิดดู YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อศึกษาเนื้อหาคร่าวๆก่อนมาทำโจทย์ เพราะว่าถ้าทำเลยเนี่ยอาจจะงงได้นะคะ
ครับ
แล้วก็รอบที่2ก็จะเวลาทำโจทย์เหมือนคณิตเลยค่ะ ส่วนวิชาเคมีกับชีวะนะคะก็จะเป็น2เล่มนี้ วิชา2วิชานี้ก็แนะนำให้ทำสรุปเก็บเนื้อหาให้ครบก่อนนะคะเพราะว่าเป็นวิชาท่องเนาะเราก็แบบพยายามทำความเข้าใจแล้วก็อ่านมาก่อนประมาณหนึ่ง
อืม
แล้วทีนี้ก็ค่อยมาทำโจทย์ค่ะ แต่ถ้าสมมติเป็นคนขี้เกียจอย่างพี่ขี้เกียจอ่านหนังสือ <laughs> เราก็จะมีเทคนิคนึงก็คือการอ่านโจทย์ไปแล้วทีนี้ก็ไปดูเฉลยเลยว่าอ่ะเฉลยเนี่ยตอบอันนี้เพราะอะไรแล้วก็ทำความเข้าใจจากเฉลยเอานะคะ ส่วนเทคนิคการจัดตารางก็คือ การกำหนดเป้าหมายเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีเป้าหมายในภาพกว้างก่อนแล้วแต่ละวันเราก็ค่อยมาลง to do list ประจำวันว่าวันนี้เราจะทำโจทย์คณิตนะ หรือว่าวันนี้จะทำวิชาอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
โหเยอะมากๆเลยนะ
ก็ไม่ขนาดนั้นเนาะบางทีก็มีหลุดๆบ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะธรรมชาติของมนุษย์โอเคส่วนของพี่เฉินทำยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนพี่เมย์เลยก็คือทบทวนเนื้อหานะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเยอะๆเลยส่วนใหญ่ข้อสอบเนี่ยจะเป็นแบบว่าข้อสอบประยุกต์นะครับหมายความว่าเราไม่ได้จะแทนสูตรลงไปแล้วก็หาคำตอบได้เลย ในโจทย์เนี่ยก็จะเหมือนว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นเพื่อเราให้เราแก้แล้วก็หาคำตอบลงมาประมาณนี้ครับ การสอบ Admission รอบที่2นะครับจะเป็นของ KOSEN KMITL ทั้งหมดเลยซึ่งทางสถาบันเนี่ยจะวัดประเมินผลโดยตรงเลย
โดยการสอบรอบที่2นะคะก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์ซึ่งก็จะเป็น วิชาฟิสิกส์กับวิชาเคมีนะคะไม่มีชีวะดีใจด้วยสำหรับคนที่ไม่ชอบชีวะนะคะ
พี่ก็ไม่เก่งชีวะเหมือนกันเลยครับ
<laughs> เหมือนกันค่ะซึ่งก็จะมีเพิ่มเติมมานะคะก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองซึ่งปีนี้เป็นปีแรกเลยที่มีการสอบวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
แต่ว่าน้องๆไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าเท่าที่พี่ได้ยินมาเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือจะเป็นในส่วนของ conversation ก็คือบทสนทนาในชีวิตประจำวันไวยากรณ์เบื้องต้นพื้นฐานม.ต้นเลยนะครับ ก็คือ เราสอบภาษาอังกฤษเพราะว่าในการเรียนการสอนที่ KOSEN-KMITL เนี่ยเราเป็นการเรียนการสอนแบบใช้ภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่ก็ในการสอบเข้ารอบ2เตรียมตัวยังไงเหมือนรอบแรกเลย เราก็ทบทวนเนื้อหาทำความเข้าใจเนื้อหาดีกว่าจำมาสอบนะครับคณิตศาสตร์ สมการ กราฟพาราโบลาประมาณนี้ ส่วนฟิสิกส์การเคลื่อนที่แนวตรงแนวดิ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็เคมีการแยกสาร แล้วส่วนของพี่เมย์เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อ๋อในส่วนของพี่นะคะการเตรียมตัวก็คล้ายๆรอบแรกเหมือนกันกับพี่เฉินเลยค่ะก็จะมีโจทย์เพิ่มเติมมาอีกประมาณ3เล่มก็คืออันนี้
อืม
ซึ่งในโจทย์3เล่มนี้ก็จะเป็นแนวที่มีการประยุกต์มากขึ้นอะไรอย่างนี้สามารถไปลองฝึกทำกันได้นะคะโดยเทคนิคการประหยัดเวลาเนี่ยก็คือเราจะอ่านโจทย์ไปแล้วทีนี้พอเราแบบอ่านไปแล้วเราก็ลองคิดในสมองดูว่าเออเนี่ยเราจะแก้ด้วยวิธีไหนแล้วพอเราแบบโอเคเรา get idea แล้วเราก็ไปเปิดดูเฉลยว่าเขาใช้เทคนิคเดียวกับที่เราคิดหรือเปล่า
อืม
มันก็จะเป็นการทบทวนแล้วก็เป็นการฝึกในการคิดในห้องสอบนะคะว่าเราจะแก้ปัญหายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับผม
ซึ่งถ้าเราเตรียมตัวในรอบแรกมาแบบได้ดีแบบแม่นยำแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่ารอบสองจะทำไม่ได้ค่ะ
การสัมภาษณ์นะครับก็จะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของ Admission เลยนะครับ
และเป็นช่วงที่มีความสำคัญค่ะเพราะว่าจะแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเราว่าเราอยากเข้าที่นี่มากน้อยแค่ไหนค่ะโดยการสัมภาษณ์เนี่ยจะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่สามารถแนะนำตัวหรือภาษาญี่ปุ่นได้เพื่อสร้างความประทับใจให้อาจารย์ค่ะ
อืม
อ่ะไหนพี่เฉินลองสักประโยคได้ไหมคะ
โอ้โห ได้เลยครับ はじめまして、私はเฉินです。どうぞよろしくお願いします。ก็พอเราพูดภาษาญี่ปุ่นในการแนะนำตัวกับอาจารย์ที่สัมภาษณ์เราเนี่ย ก็จะทำให้อาจารย์รู้สึกว่าเรามีการเตรียมตัวมาที่ดี แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับกรรมการด้วยนั่นเองครับ
โดยเวลาที่ใช้สัมภาษณ์นะคะจะประมาณ 15 นาทีค่ะ ซึ่งการสัมภาษณ์ก็จะเกี่ยวกับเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงอยากมาเรียนที่นี่ แล้วก็สาขาที่อยากเข้าพร้อมกับเหตุผลด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ KOSEN ว่าเรารู้จัก KOSEN มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับตัวเองนะครับว่าข้อดีของเราข้อเสียของเรา การทำงานร่วมกับผู้อื่น เราทำได้หรือเปล่า หน้าที่ของเราตอนเราทำงานกลุ่ม ครับแล้วก็การอยู่หอพัก เราสามารถอยู่หอพักกับเพื่อนได้หรือเปล่า เวลามีปัญหาเราจะทำยังไงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเราครับผม
นอกจากนี้นะคะก็สามารถเล่าเรื่องของการทำโครงงานสมัยม.ต้นได้ด้วยเนาะ
อ่า ครับ
ถ้าสมมติแบบมีใครมีทำโครงงานมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถ้า อาจจะมีการต้องเตรียม improvise ไว้บ้างนะคะเพราะว่าถ้าสมมติอาจารย์อาจจะถามลงลึกไปมากกว่านี้ก็จะต้อง เตรียมพร้อมสำหรับการตอบคำถามเสมอค่ะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอาจารย์ใจดีมากๆ
อืม ครับ ใจดีจริงครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเตรียมตัวสอบนะคะก็คือการมีวินัยแล้วก็มีความอดทนมากๆนะคะ
อืม
คือพี่เข้าใจว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบ คือมันจะสู้ชีวิตหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าพี่ก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเหมือนกันที่จะต้องแบบทั้งท้อแท้ทั้งเหนื่อยแล้วก็ยังไม่มั่นใจอีกว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่ามันจะประสบความสำเร็จไหมอะไรอย่างงี้แต่ว่าพี่เชื่อว่าถ้าเรายังมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็แบบไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค
อืม ครับ
มันก็จะทำให้เราอะค่อยๆพัฒนาขึ้นอะในช่วงแรกมันอาจจะไม่ได้เห็นการเติบโตเร็วขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเนาะเรื่องพวกนี้การฝึกฝนอะมันต้องค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่มันจะแบบกราฟมันจะเริ่มขึ้นสูงแล้วเราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นเองเก่งขึ้นเองฉะนั้นก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆแบบ
อ่า
สู้สู้ต่อไปแบบเนาะใช้กำลังความสามารถของตัวเองให้แบบเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ค่ะ
ครับถ้าน้องๆตั้งใจทำนะครับพี่เชื่อว่าทำได้แน่นอนแล้วก็ ให้เข้าใจเนื้อหาดีกว่าที่เราจำมาสอบนะครับ
สำหรับน้องๆที่มีความสนใจทางด้านวิศวกรรมแล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันน่ะจะต้องเป็นวิศวกรอะไรอย่างนี้ก็บอกเลยว่า
อืม
KOSEN-KMITL นะคะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะแล้วก็เชื่อว่าถ้าน้องเข้ามาเนี่ยจะไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเคครับก็ขอฝากสถาบัน KOSEN แห่งสจลไว้ด้วยนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนนะครับได้เรียนในสิ่งที่อยากเรียนแล้วก็มีความสุขกับมันนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝากติดตามข้อมูลข่าวสารของ KOSEN-KMITL นะคะได้ผ่านทาง Facebook Instagram แล้วก็
อืม
TikTok ของ KOSEN-KMITL เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอลาไปก่อน
อย่าลืมเลือก KOSEN สจลนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สำเนามาจากทิชชู่ในห้องน้ำ
ไม่เป็นไรหรอก เราก็เช็ดอยู่
ไม่ใช่ทิชชู่เช็ดมือนะทิชชู่จากชักโครก
อาจารย์แกล้งเราเลยเนียนนุ่มเลย หมายถึงทิชชู่
ทำไมไปต่อไหม
เคดี